อ้าวสวัสดีครับนี่ผมบอยเศรษฐีนาคราชจะพามาชมที่หลังนี้นี่มากับเจ้าของเนี่ยนี่ยืนอยู่นี่นี่เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันว่าเอ๊ะบ้านหลังนี้ขายทำไมอยู่ที่ไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไร สวยขนาดนี้ขายทำไมไปเดี๋ยวไปคุยกันเดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะ นี่โอ้โหอยู่กลางชุมชนเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาพี่เจ้าของกันนี่เจ้าของบ้านหลังนี้เลยพี่ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนะครับพี่ครับ
ค่ะ วัฒนาบุญเจริญค่ะ
พี่วัฒนานะครับพี่เป็นเจ้าของหลังนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หลังนี้นี่มันอยู่ที่ไหนกันพี่เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่บ้านหนองกอยค่ะ
น้องก้อยนี่มันอยู่ที่ไหนกันนะพี่
ตำบลเขากะลา
ตำบลเขากะลา
ค่ะ
อำเภออะไรพี่
อำเภอพยุหะค่ะ
พยุหคีรีแสดงว่าอยู่นครสวรรค์นี่ครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้บ้านพี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาเนื้อที่เท่าไหร่ครับพี่นี่ฮะ
2 ไร่ค่ะ
2 ไร่ คือที่ตรงเนี้ยอยู่ติดถนนลาดยางเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ
นี่มีชุมชนเลยเรียกว่าบ้านเขากะลาแล้วกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ผมจับข้อมูลดูทิศเหนือพี่รู้ไหมทิศเหนืออยู่ตรงไหน
ทิศเหนืออยู่ทางนี้
อ๋อเดี๋ยวผมหันก่อนอ๋อนี่ก็นี่ก็อีกส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะให้พี่เดินพาดูนิดนึงนะครับอันนู้นคือทิศเหนือใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี่พาเดินดูตรงถนนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
พี่เดินเลยตามสบายครับพี่ ผมเรียกว่าพี่วัฒนาแล้วกันเนาะ
ค่ะ
พี่จะเป็นคนขี้อายอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาขายของด้วยเหรอพี่
ใช่ เป็นร้านค้าค่ะ
แล้วขอบเขตเราอยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่ขอบเขตเราอยู่เสาไฟฝั่งโน้น
เสาไฟทางนู้น
ค่ะ
เนี่ยนะพี่นะ
ค่ะ
อ๋อมีไฟถนนด้วยเหรอ
ต้นสองอะค่ะ
มีไฟถนนหมดเลยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
ตรงไปนี่ไปสายเอเชียหรือไปไหนพี่
สายเอเชียจะไปทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวหันไม่ทันสายเอเชียไปทางนี้
ค่ะ
อ๋อแล้วขอบเขตเราก็คืออยู่ตรงหลังต้นไม้นี้
ใช่ค่ะ แค่ต้น
ต้นอะไร
ต้นสะเดาอะค่ะ
ต้นสะเดาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พี่ที่เราถมหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมดูนะพี่นะเดี๋ยวนะฮะ
ค่ะ
เท่าถนนเลยอ่ะ
ค่ะ
พี่มาซื้อนี่เป็นที่นี่นานหรือยังครับ
3-4 ปีแล้วค่ะ
3-4 ปีแล้วพี่เป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ยครับ
ค่ะ นครสวรรค์เลยค่ะ
นครสวรรค์เลย
เป็นคนที่นี่เลย <chuckles>
คนที่นี่เลยแล้วก็มาซื้อก่อนที่จะมาซื้อที่นี่พี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ปทุมค่ะ
อยู่ปทุมแล้วก็มาซื้อปลูกอยู่ที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
ทุกวันก็พักอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ของเรานี่คือนู่นนะเสาไฟตรงนู้นที่พี่บอกใช่ไหมครับ
ค่ะ ต้นสองค่ะ
รวม2 ไร่2 ไร่นี่2โฉนดใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
โฉนดละ1 ไร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็มี2อาคารเหรอพี่
ใช่ค่ะ
มีอันนี้
ค่ะ
แล้วก็บ้านหลังนี้
บ้านหลังใหญ่ค่ะ
บ้านหลังนี้สร้างนานยังพี่
3 ปีแล้วค่ะ
พี่พาเดินชมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
3 ปีแล้วก็แสดงว่าประมาณปี62นะพี่เนาะ
ประมาณค่ะ
อ๋อเห็นพี่ว่าสร้างอันนี้2.5 ล้านกว่าดิ
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วพี่ขายทำไมล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้ถามนะว่าพี่ขายเท่าไหร่แต่กำลังจะบอกว่าตอนที่พี่มาซื้อเนี่ยมันเป็นทุ่งนาใช่ไหม
เป็นไร่ค่ะ
เป็นไร่ต่ำๆเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังแล้วพี่ก็มาถ
ค่ะ ค่ะ
มเสร็จก็ปลูกบ้านด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อตั้งแต่แรกเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
โอ้บ้านสวยเหมือนกันนะพี่นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ขายทำไมครับเนี่ยครับ
ขายเพราะว่า อยากปิดหนี้ค่ะ
อยากปิดหนี้เอาแล้วขายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนอะ
<chuckles> ก็จะไปหาบ้าน อยู่ เล็กๆอ่ะ อ่ะฮะ
โอ้โหพูดตรงๆเลยนะพี่เนาะ
เอาตรงเลยแหละ
ก็คือง่ายๆเลยขายหลังนี้ได้เงินมาก็คือใช้หนี้เหลือจากใช้หนี้ก็ไปหาปลูกใหม่
อือฮึ อือฮึ
ขอบเขตเราที่ไปข้างหลังเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปเดินดูนิดนึงนะครับอยากให้ดูพื้นที่แถวนี้เขาว่าน้ำท่วมไหมพี่
ไม่มีเลยค่ะถ้าที่นี่ท่วมที่อื่นไม่ต้องอยู่
ไม่เคยมีประวัติเลย
ค่ะ
ทั้งหมดเลย2 ไร่เนี่ยพี่ รวมต้นไม้นู่นเลยใช่ไหม
ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อบ้านพี่เป็นมัน1ชั้นแต่มันเป็นยกสูงใช่ไหมครับ
เมตร 20ค่ะ
สูง1.20 เมตรข้างในนี่ผมขออนุญาตไม่เข้าเพราะพี่อาศัยอยู่ใครจะมาดูนี่ให้ติดต่อพี่วัฒนาเลย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ข้างในมีกี่ห้องนอนครับ
3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง
3 ห้องนอน1ห้องน้ำ2ห้องน้ำ
ค่ะ
1ห้องโถง
ค่ะ
แล้วครัวไปทำตรงไหนครับพี่
มีครัวข้างบนด้วยค่ะมีค่ะ
อ๋อมีข้างหลังอีกเหรอ ไปพี่พาเดินดูนิดนึง
ครัวก็อยู่ข้างบนทำข้างบนได้ข้างล่างได้แต่ว่า
พี่ ได้หมดเลย
ค่ะ
ต้นไม้ใครเข้ามาปลูกครับพี่
ปลูกเองเลยค่ะกับมือเลยค่ะ
กับมือเลยแสดงว่าพี่เริ่มจากศูนย์
<chuckles> ศูนย์เลยค่ะ
ถมนี่ประมาณ1 เมตรได้ไหม
ใช่ค่ะประมาณเมตรหนึ่ง
พี่พาเดินดูข้างๆหน่อยได้ไหมผมอยากจะให้ดูที่ข้างๆว่าเท่าไหร่นะครับ
อือฮึ
คือจะได้เห็นสภาพไงพี่เขาถมจริงอะไรจริงอ่ะนะ
ค่ะ
หมดนี่พี่ขายเท่าไหร่ครับ
5,600,000ค่ะ
5.6 ล้านก็คือ ถมแล้ว
ค่ะ
2 ไร่นะครับบ้าน1หลัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมลืมถามพี่แล้วอันนี้บ้านนี้ใครอยู่พี่
มันเป็นร้านค้าค่ะ
อ๋อเป็นร้านค้า
ค่ะ
พี่กะจะเอาไว้ทำไม
ตอนนั้นเราค้าขาย อ่าฮะ
เป็นขายอะไรพี่
ขายอาหารตามสั่ง
อ๋อแต่ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วอ๋อนี่ผมจะให้ดู
ไม่ได้ขายแล้วค่ะ
เอาแล้วพี่แล้วสีชมพูนี่คืออะไรครับ
เป็นอนามัยหนองกอยค่ะ
อนามัยหนองกอย
ค่ะ
ก็แสดงว่าแถวนี้มีแต่ชุมชนทั้งนั้นเลยดิพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ เนี่ยพี่ข้างๆทีนี้ถ้าลงไปมันเป็นป่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
ป่ามัน
ค่ะ
ผมดูแล้วเมื่อกี้ผมวัดดูเนี่ยมันประมาณเมตรหนึ่ง
ค่ะ
แสดงว่า2 ไร่นี่พี่ถมไปทั้งหมดเนี่ยสูง1 เมตร
ค่ะ
นี่อ๋ออันนี้ครัวพี่เหรอครับ
อันนี้ครัวแบบว่าไม่อยากทำครัวข้างบน
เขาเรียกว่าครัวไทย
ใช่
ทำข้างนอก พื้นที่บ้านนี่กี่ตารางเมตรครับพี่พอรู้ไหม
เอ่อเก้า98ค่ะ
98 ตารางเมตร
เฉพาะตัวบ้าน ค่ะ
นี่คือ98ตารางเมตรมานี่มาจากกรุงเทพพี่มาส่วนใหญ่พี่แนะนำได้ไหมมาเส้นไหนผมมาไม่ค่อยถูก
มาได้2เส้นค่ะ3เส้นค่ะ
ครับ
เข้าพยุหะ เนินมะกอก
ครับ
เข้าได้แล้วก็เส้นเขาทองเข้าได้
เข้าได้
แล้วก็เส้นหน้าค่ายจิรประวัติเข้าได้
เข้าได้เลยนะฮะ
ค่ะ
พี่ตรงนี้ถ้าเกิดคนเขาอยากจับเขาเรียกว่า Google Map หรือแผนที่เนี่ยให้จับวัดหรือจับโรงเรียนอะไรใกล้ๆบ้างพี่
อนามัยดีกว่าค่ะ
อนามัยเนี่ยเหรอ
อนามัยหนองกอยเนี่ยค่ะ
หนองกอยเหรอพี่
ค่ะ
อนามัยหนองกอยตำบลเขากะลา
เขากะลาค่ะ
อำเภอพยุหคีรี
ค่ะ
จังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ
ห่างจากนี่ไปก็ประมาณไม่ถึงกิโลพี่500 เมตรได้มั้ง
500เมตรได้ค่ะ
เนี่ยแล้วพี่ ท่านผู้ชมก็จะรู้ว่าแปลงนี้มันอยู่ตรงไหนก็คือง่ายๆอย่างที่ผมถามพี่เนาะขายเพื่อ2อย่าง
ค่ะ ค่ะ
1คือนำเงินไปใช้หนี้
ค่ะ
2ก็คือ สร้างที่ใหม่
ค่ะ
ในราคา5.6 ล้าน
หก
5.6 ล้านที่ผมคำนวณก็คือ เมื่อก่อนพี่ซื้อนี่ไร่หนึ่งเห็นว่า500,000 กว่าเหรอ
ค่ะ
ที่ดินเปล่า500,000 กว่า
ค่ะยังไม่ได้ถมนะ
แล้วก็มาถมอีกประมาณ 3-4 แสน
ค่ะ
แล้วที่เหลือก็เป็นค่าบ้าน
ใช่ค่ะ
จริงๆพี่รักบ้านหลังนี้มาก
มาก <chuckles>
เท่าที่ผมสัมภาษณ์ก่อนที่จะคุยทำคลิปเนี้ยพี่ก็ไม่อยากขาย
ค่ะ
เสียงคอเหมือนกันว่าต้นไม้ทุกต้นนี่เห็นว่าก่อนจะปลูกนี่ พี่ศึกษาจากไหนนะ
<chuckles> ยูทูบ <chuckles>
เปิด YouTube ปลูกต้นไม้เลยเพราะว่า คืออยากให้มันทำได้ดีนะพี่นะ
ค่ะ
พี่พาเดินไปดูหลังบ้านหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ครับ พี่อยู่นี่ทุกวันถ้าเกิดใครจะชมนี่คือโทรหาพี่ได้
มาได้เลยค่ะโทรได้เลยค่ะ
เขตเราคือหลังต้นกล้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
นั่นโอ้ชุมชนเยอะเหมือนกันนะพี่เนาะ
ค่ะ
ถ้าจะโทรหาพี่นี่โทรเบอร์อะไรครับ
096
ครับ
1 156
ครับ
2929
อีกสักรอบครับพี่
096
ครับ
156 2929ค่ะ
เป็นเบอร์พี่วัฒนาเลย
เบอร์โดยตรงเลยค่ะ
นี่อ๋ออันนี้ข้างหลังนี่จะมีอีกหนึ่งประตูใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เอาไว้ลงข้างหลังนะเนาะ
ประตูหลังบ้านค่ะ
โอ้อันนี้ถ้าเกิดใครมาอยู่นะข้างหลังมีที่ปลูกสวน
พร้อมเลยค่ะ
มีที่ปลูกสวนมีที่ต้นไม้แสดงว่าต้นไม้นี่พี่ปลูกมาประมาณ3 ปี
ค่ะ
ได้ไหม
ประมาณค่ะ
ประมาณ3
ทยอยปลูกทยอยลงอะค่ะ
อ๋ออันนี้มีที่ว่างปลูกอะไรได้อีกเยอะเลย
ค่ะ <chuckles>
แล้วข้างๆบ้านพี่ก็มีเพื่อนบ้านด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่เหงาแน่นอน
ไม่เหงาค่ะ
ที่นี่ถ้าเกิดเจ็บป่วยนี่นอกจากไปอนามัยแล้วไปโรงพยาบาลใกล้สุดโรงพยาบาลอะไรครับพี่
พยุหะค่ะ
พยุหะกี่กิโล
อันเนี้ยอันถ้า
10ได้ไหม
ประมาณ
10 กิโลไปอำเภอพยุหคีรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือด้านหลังโอ้ยังใหม่อยู่เลยพี่
ค่ะ <chuckles>
โอ้อย่างนี้ที่เกิดมีที่ว่างอย่างเงี้ยปลูกได้อีกหลายหลังเลย
ได้ค่ะ
ครับ พี่ผมถามนิดนึงว่าค่าโอนใครออก
เจ้าของบ้านค่ะ
พี่ออกให้เลย
ค่ะ
ค่าธรรมเนียมในการโอนแต่ขอร้องอย่างเดียวคือไม่ใช่ดูแล้วปุ๊บมาต่อรองให้มาคุยกับพี่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ราคานี่เป็นราคาพี่วัฒนาโดยตรงเลยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพี่บอกว่า2 ล้านแล้วผมมาบวกเป็น5.6 ล้านไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
ราคาพี่โดยตรงเลยนี่ก็คือคุยกันไม่ใช่หรอกผมกลัวเดี๋ยวคนซื้อจะเข้าใจผิดแล้วจะไปต่อพี่เยอะ
อืม
เนี่ยมองไปก็เป็นหลังนู้นที่พี่บอกโอ้สวยเหมือนกันนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่น่ามีอะไรวันนี้ขออนุญาตอย่างที่บอกไม่ขอเข้าไปในบ้านเพราะพี่พักอาศัยอยู่ให้ผู้ชมที่จะมาชมที่เนี่ยมาดูที่นี่ขออย่างเดียวอย่าต่อนะพี่เนาะให้มาชมก่อนแค่นี้พี่ก็โอ้โห
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรล่ะแทบจะไม่พออยู่แล้วนะ
ค่ะ
อ่ะผมบอยเศรษฐีแล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปคุยกันพี่ก็จะขอเอาใจช่วยให้พี่ได้ขายได้ไวๆ
ค่ะขอบคุณ
ไปส่งกันตรงนี้พี่ไปส่งตรงระเบียงข้างหน้า
ได้ค่ะ
พี่เลี้ยงหมาเยอะไหม
หมาหมาเนี่ยเป็นหมาใครก็ไม่รู้แล้วเขามาอยู่แล้วก็เลยสงสาร
อ๋อมันไม่อยู่ ก็เลี้ยงเลยแสดงว่าพี่ใจบุญ
ก็เลยเลี้ยงเขา
เพราะว่าถ้าเราไม่ใจบุญเนี่ยเขาเรียกว่าหมาไม่มาอยู่แมวไม่มาอยู่อ่ะ
<chuckles> <chuckles> เวทนาเขา
เมื่อกี่ตัวพี่
ทีแรกมาแม่มาตัวเดียวแล้วนี่เขาคลอดลูกแล้วทีนี้เขาก็ทยอยตายแล้วก็เหลืออยู่สองตัวเนี่ย
โอ้ ผมเห็นวิ่งกันเยอะเลยนะ
ค่ะ
เลี้ยงนี่ไม่ได้ป้องกันขโมยนะคือมันมาอยู่เอง
เวทนาเขามากกว่า
สงสารใจบุญเกื้อกูลกัน
<chuckles>
ข้างหน้าขายอะไรนะพี่
เป็นร้านของชำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
แสดงว่ามาอยู่แล้วไม่อด
สะดวก ไม่อด
โหโลพี่รถวิ่งกันเยอะเลยเนาะ ผมคำนวณเนี่ยหน้ากว้างประมาณสัก60 เมตรได้
ค่ะ
ประมาณนะ 60 60ได้สบายๆเลยนะครับ
ค่ะ
โหข้างหน้าพี่ก็ยังปลูกอีกเยอะเลยนี่
ได้ค่ะ
แสดงว่าของพี่ต้นไม้ทั้งหมดของเรา
ของที่บ้านหมดเลยค่ะ
โอ้โห อ๋อผมเข้าใจละผมตอนแรกผมมาเนี่ยผมตกใจเอ๊ะทำไม2 ไร่มันพื้นที่มันจะจริงหรือเปล่าข้างหน้าพี่เว้นไว้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
จากตรงเนี้ยไปถึงถนนเนี่ยผมว่าประมาณ50 เมตร
ค่ะ
40-50 เมตรมันถึงเหลือเยอะเลย
ค่ะ
ข้างหน้ากับข้างหลังนี่เหมือนเหลือพอๆกันเลยพี่
ค่ะ
เนี่ย50 เมตรข้างหลังก็เกือบพอๆกัน
ค่ะ
อ๋อมีรถวิ่งเยอะเลย อ่ะโอเคขออวยพรให้พี่ได้ขายได้ไวๆนะพี่เนาะ
ค่ะ
จะได้ เรียกกันว่าจะได้ไม่ต้องทุกข์จะได้เดินหน้าต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
ผมขอเบอร์พี่อีกรอบหนึ่ง
096
ครับต้องจด
156 <chuckles> ต้องจดต้องจด
<laughs> เพราะพี่จะไม่ได้อีกเที่ยวหนึ่งพี่อีกเที่ยวหนึ่ง
0961562929
โทรหาพี่ได้ตลอดเลยนะครับยังไงก็ลองมาดูกันแล้วกันเนาะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอย่าเพิ่งว่าแพงขอให้ได้มาชมขอให้มาดูกันก่อน
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
เนี่ยอย่างน้อยแค่ต้นไม้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะราคาต้นไม้นี่บางทีมันไม่ได้เนรมิตขึ้นได้วันสองวันนะพี่เนาะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เอาใจช่วยครับวันนี้เราสองคนขอกลับลานะพี่เนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ